สวัสดีครับพี่น้องเมื่อสุหมองสุบอนครับ เสาร์นี้ก็สิได้พาพี่น้องมายามลอบอีกคือเก่าแล้วครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องสิได้ปลาใหญ่บ่สิได้ปลาคังใหญ่บ่ สิได้ปลาขาวบ่ครับเสาร์นี้ สิมานบ่เนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ ว่าสิได้แล้วแรงแล้วง่ายบ่ โอ้พี่น้อง เอานกเขาล้วนๆครับ นกเขาพี่น้องนกเขา อืมแม่ไข่ซ้ำ โอ้ยยยยยย สามโตพี่น้อง อีกปีงครับ โอ้ปลาเข่งหน่อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวใหญ่ไปใส่คือบ่มาเขาคือเขาตัวหน่อยเนาะ ปลาเข่งตัวหนึ่งครับพี่น้อง บ่ใหญ่หรอกครับ <laughs> น่าจะได้บุนี่ เด็ดครับชัดเด็ด ครับผมพี่น้อง เสาร์นี้ก็ได้ซ้ำนี้แหละครับ พอได้อยู่ครับพี่น้องเสาร์นี้ เครื่องหน่อยตัวหนึ่งพี่น้อง เครื่องหน่อยตัวหนึ่งครับปลานกเขาแน่ป้า ส่วนมากสิเป็นปลานกเขาเนาะครับพี่น้อง ก็ขอลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้เนาะครับ การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องในเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ